ไปอัปเดตกันนะ เอฟ ซี นะ
ครับก็คลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับ สวัสดีครับ
เดี๋ยวไปเลาะก่อนนะฮะ บรรยากาศเช้านี้นะฮะวันเสาร์นะฮะวันพักผ่อนของใครหลายๆคนนะ เอฟ ซี ก็ สายๆวันเสาร์นี้ฮะ อืม โอ้ มีสาวน้อยมาเล่นน้ำด้วย เอฟ ซี ระวังสาวน้อยตกน้ำนะ
อ๋อ
<laughs> โอ้โห ดูเทคนิคการงอยของป้าดา
ค่ะ
อุ้ยแบบนี้ต้องให้พี่เหน่งทำขัวสะพานให้แล้ว
ค่ะล้างผักมันจะได้สะอาดแล้วก็ผักจะได้ให้ปลากินด้วย
ไม่ไม่หมายถึงว่าไอถ้าพี่เหน่งทำแบบไอเสากลางน้ำน่ะนะป้าดา
ค่ะ
แบบเป็นขัวสะพานอ่ะ
อืม
เออ <laughs>
เนาะมันก็จะได้
มันก็จะได้ง่ายไงแบบลงไป
ค่ะจะได้ไม่ไม่ตกน้ำเนาะ
อันนี้อ่า เอาส่งที่ครัวกลางหรือว่ามีคนรับซื้อครับ
เอาไปที่ครัวกลางค่ะ
อ๋อ
ต้มจืดกินด้วยกันนะคะ กินด้วยกันนะคะอดิศร
นี่ ครับผมนะฮะ โอ้โห ผักสลัดเนาะ
เราไม่ใช่ผักกาดขาว
ผักกาดขาวเหรอ
ค่ะมันแน่นเกินมันยังไม่หอมมันกำลังจะหอม
อืมผมเห็นใบมันหยิกๆ ผมนึกว่าผักสลัดนะ เอฟ ซี
แต่ผักสลัดไม่ขึ้นเดี๋ยวจะหว่านใหม่
อืม เห็นผักแบบนี้แล้วอยากกินแปะซะเนาะ เอฟ ซี เนาะ ผักป้าดานะมีแต่อันสวยๆคือไปตลาดนะ
ก็นี่แหละ ต้มจืดที่อดิศรเอาหมูมาเมื่อวานนี้
แบบนี้ อ๋อ
พอดีได้หมูเราก็ได้ผัก
ครับ
ก็เอาไปต้มใส่ต้มจืดใส่กันเลย
อืม ดูครับ เอฟ ซี ผมละอีตนแบบว่าป้าดาปลูกผักสวยมาก ครับ เหมือนในตลาดเลยอ่ะ พูดง่ายเราไปซื้อในตลาดก็แบบนี้เลย นี่แหละมีความรู้นะครับ ประสบการณ์จากการปลูกผักปลูกหญ้า ป้าดาเตรียมการตั้งแต่ลงดินนะครับ ใส่ปุ๋ยไปหลายกระสอบนะครับ เพิ่นรู้ว่ามันลงปุ๋ยเยอะแล้วมันจะสวยแบบนี้นะ เอฟ ซี
ใส่ปุ๋ยคอกมันจะต้นใหญ่ใบหนาใบเขียว
อืม ลงแล้วลงรอบเดียวเลยเนาะป้าดาเนาะ ไม่ได้ลงซ้ำเนาะ
ค่ะ คือเราเตรียมดินให้พร้อมแล้วก็ปลูกแค่ให้น้ำอย่างเดียว
อืม
แค่ให้น้ำอย่างเดียวแล้วก็ คอยดูแลแต่พวกแมลงแต่ถ้าผักมันโตไวนะแมลงมันก็ลงไม่ทัน
ครับ อืม
แต่ถ้าผักมันโตช้านะแมลงมันจะรุมเร้าเอา
ครับ นะโอเคนะ เดี๋ยวให้ป้าดาทำงานต่อนะ เดี๋ยวเราว่าแล้วกับป้ายนะ เอฟ ซี เราก็ไปลุยกันต่อนะครับ ก็ช่วงนี้อยู่ในระหว่างการพัฒนาชุมชนนะฮะ ก็กำลังเติบโตนะครับ จากพื้นที่ แล้นแค้นนะครับ กลายเป็นพื้นที่ที่มีความเจริญนะฮะ ทั้งด้านจิตใจคนก็เจริญขึ้นนะครับนะ มีองค์พ่อปู่ปาริจิตเป็นศูนย์กลางแห่งความเจริญที่นี่นะครับ มาพัฒนา พื้นที่นะครับ โคกหนองนาจำปาดงแห่งนี้นะฮะ แล้วก็ใกล้วันบวงสรวงเข้ามาแล้วนะครับ พื้นที่ต่างๆก็เตรียมเตรียมการพื้นที่ พักผ่อนหย่อนใจของ เอฟ ซี ไม่ว่าจะเป็น ศาลานะครับธิดาเศรษฐีนะครับ เอฟ ซี แล้วก็ที่บริเวณตรงนี้นะครับ ก็อาจจะเป็นที่จอดรถก็ได้เนาะ รอดูนะครับ เอฟ ซี ทางบ้าน ครับผมสวัสดีครับ ล่าสุดที่ครัวกลาง บุกช่องพี่เสือพาไปนะครับไม่อ่านคอมเมนต์เราเลยนะฮะ สวัสดีครับผมสวัสดีครับพี่เสือครับครับ Good morning ครับนะฮะ
Good morning
พี่เสืออะไรแต่เช้าเลยนะฮะผม
ไปแต่เช้า
ผมยังนอนยังไม่ลุกเลยได้ยินเสียงพี่เสือมาหลอกหลอนเลยแต่เช้านี้นะ
จับปลาได้ตัวใหญ่ด้วย
โอ้เหรอโอ้ยกินกับผักเลยถ้าอย่างนั้น
จับปลาตัวใหญ่
ป้า โอเคไปว่าแล้วกับป้ายเรานะฮะไปหาเลาะก่อนนะฮะครับซี แสบตาแต่เช้าเลยครับอืม เอ๊ บ่อ ห้องน้ำลงไปแล้ว นะครับ เอฟ ซี ครับ ถังแซกของบ้านนอกดาวลงไปแล้วนะครับ เอฟ ซี ตอนนี้นะ แล้วก็มีท่อวางอยู่ข้างบนนะ เอฟ ซี ทีมช่างมาทำตอนไหนเนาะ โอ้โหป้าคำใสเปิดร้านแล้ว เอฟ ซี ตอนนี้ว้าว
เปิดร้านเปิดร้านสินค้ามาใหม่แล้วค่ะ
ว้าว เอฟ ซี ครับนี่ครับป้าคำใส
มาแล้วนะคะผ้าไหม
โอ้ เบอร์หนึ่งนี่สวยมากเลยผ้าไหม นี่
ผ้าไหมน่ะมียี่สิบผืนนะคะ มาใหม่แล
ยี่สิบผืน้นะอืมมีแต่สวยๆทั้งนั้นเลยนะก็อุดหนุนป้าคำใสได้นะจะได้เอาเงินมาสร้างบ้านนะฮะ
ว จ้ะ
เอฟซี
ผ้าไหมนี่ก็สองร้อยอ่าให้
อืม
ผ้าคามแบบพิมพ์ลายสองร้อยห้าสิบผ้าไหมสี่ร้อยพร้อมส่งอัดกาวให้เรียบร้อย
อื
นะคะ
ม
ใส่ซับในให้เรียบร้อย
ผมว่าป้าคำใสขาดหุ่นเนาะ
จะก็จะสร้างบ้านให้มันเสร็จค่ะ
หุ่นตุ๊กตาที่ใส่ หุ่นตุ๊กตาที่ใส่โชว์อ่ะเหมือนกับตอนที่อยู่กกอกอ่ะ ส่วนใหญ่จะขายออกตรงตัวหุ่นนะ เอฟ ซี ผมสังเกตหลายรอบแล้วป้าคำใส
เนาะ สวยนะ
ตัวไหนใส่หุ่นไว้นี่ขายออกทุกตัวตอนนั้น
ขายใช่ใช่
เพราะว่าเขาเห็นภาพไงเห็นสัดส่วน แต่ถ้า
อันนี้อันนี้ก็สวยนะ
วางอยู่ในราวเนี่ยมันไม่มีคนใส่
ได้กี่นาทีแล้วอดิศร
ใช่ นี่ก็เพิ่งเจ็ดครับ เดี๋ยวไปเลาะก่อนอ่า
เออไปไปแล้ว
นี่ไปหาเลาะก่อน เอฟ ซี แฟนคลับ ก็ฝากเป็นกำลังแรงใจฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ เอฟ ซี ทุกท่านนะฮะ อยู่ด้วยกันไปด้วยกันนะฮะ ฝากหัวใจไว้ที่จำปาดง ดินชุ่มนะครับ เอฟ ซี ทางบ้านนะฮะ ชุ่มฉ่ำ เหมาะแก่การเพาะปลูกมาก เมื่อคืนนี้ฝนตกหนักมาก แต่ทำไมแถวนี้ไม่มี แถวกุดเรือคำนี่คือฝนตกแบบตกหนักมากเหมือนฤดูฝนเลยครับ เอฟ ซี ผมเลยว่าน้ำในนาน่าจะอย่างน้อยๆต้องร้องรอ แต่แปลกเลยไม่มีเลยอ่ะ อยู่ทางนี้น่าจะค่อยนะครับ อยู่แถวที่พักอดิศรที่กุดเรือคำคือแบบตกหนักมากเหมือนฤดูฝนเลย เอฟ ซี ครับ ตกจนถึงตีห้ามั้งแล้วไฟดับด้วยนะครับ เมื่อคืนพากันนอนร้อนนะฮะกับน้องนุกนะฮะ ก็ดีแต่ว่ามีพัดลม โซลาร์เซลล์ตัวหนึ่งนะครับ ที่ช่วยให้คลายร้อนไปได้ แต่กว่าจะรู้สึกตัว <laughs> กว่าจะลุกขึ้นมานะครับ โอ้โห แบบร้อนมากนะฮะ ก็ขอบคุณสำหรับคลิปนี้ด้วยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ อดิศรแฟมิลี่ครับ วันพักผ่อนของใครหลายๆคนนะฮะ เช้าวันเสาร์นี้ก็ขอให้พักผ่อนมีความสุขกับการวันหยุดนะฮะ วันหยุดของแต่ละท่านด้วยนะครับ ท่านไหนทำงานอยู่ก็ฝากเป็นกำลังใจสู้ๆนะครับ ฝาก ที พี Coffee ที พี โกโก้ เสื้อองค์ปู่ปาริจิตด้วยนะครับ คลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับนะอันนี้กล้องรุ่นเก่าครับ เอฟ ซี จะต้องได้หมุนเอาฮะ กลับกล้องไม่ได้ ขอบคุณสำหรับคลิปนี้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ